สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาเอเชียที่น่าสนใจนะครับวันนี้มาอยู่ในโหมดของทีวีนะฮะแน่นอนฮะไม่ใช่เรื่องอื่นแต่อย่างใดนะฮะช่วงนี้ต้องวอลเลย์บอลประเด็นกำลังเดือดประเด็นกำลังถูกพูดถึงนะฮะก็มาแต่เช้าเดี๋ยววันนี้เก็บข่าวสารไม่ครบถ้วนขบวนความนะต้องมาแต่เช้าเพราะว่านอกจากวอลเลย์บอลแล้วนะฮะในรอบค่ำๆก็จะมีแมตช์ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนระหว่างไทยกับเขมรสถานการณ์กีฬาเช่นนี้นะฮะเขมรต้องการที่จะเอาชนะไทยสักด้านฟุตบอลหญิงในค่ำคืนนี้เช่นกันและนอกจากฟุตบอลหญิงนะฮะแข่งขันในช่วงเวลาเดียวกันก็ยังมีวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกรวมไปถึง ซี วี League ชุดใหญ่ของทีมชาติไทยด้วยนะเรียกได้ว่าวันนี้โปรแกรมแน่นจุกๆนะฮะแล้วก็จะค่อยๆทยอยรายงานแล้วกันพูดถึง ซี วี League ที่เพิ่งจบไปนะฮะกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวครับเพราะเวียดนามเองทำผลงานได้ดีครับใน ซี วี League อย่าลืมว่าเวียดนามมีการได้เก็บคะแนนนะฮะส่วนไทยไม่มีการเก็บคะแนนนะอยู่เฉยๆมาแข่งเฉยๆเออเป็นเป้านิ่งนะฮะแต่เราไม่ได้ไม่เสียเวียดนามนี่โกยคะแนนจากพวกฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซียเนี่ยนะครับเวียดนามก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับ ยี่สิบสาม ของโลกแล้วณปัจจุบันนะฮะและจะชนะฟิลิปปินส์ สามศูนย์ ก็บวกได้เพิ่ม สี่จุดสี่หก คะแนนนะและถ้าเกิดว่าถ้าชนะอินโดอีกเวียดนามก็จะไล่นะฮะทีมชาติไทยเหลือเป็นแค่ห้าคะแนนเท่านั้นก็เรียกว่าจ่อคอหอยฮะไทยอันดับ ยี่สิบ เหงียน ยี่สิบสาม การันตีได้เลยนะโอกาสชนะอินโดสูงด้วยเหงียนจะขึ้นมาแซงเม็กซิโกขึ้นมาอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ไล่ไทยไปแค่ห้าแต้มสุดท้ายก็ต้องไปวัดกันที่ชิงแชมป์โลกว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนนะถ้าเหงียนเก็บชัยได้อีกในชิงแชมป์โลกคราวนี้แหละยาวนะมีสิทธิ์แซงขึ้นไปเป็นทีมอันดับหนึ่งของอาเซียนครับมันมีวันนี้จริงๆมันมีวันที่เหงียนพัฒนาขึ้นจนก้าวเข้าไปเป็นทีมระดับท็อปปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญนะฮะคือการมีตู้เย็นนะฮะคอยเก็บแต้มเวลาแข่งขันรายการเอเชียทั้งหลายทำให้พุ่งขึ้นมาแบบนี้แต่ชิงแชมป์โลกของจริงแน่นอนฮะถ้าทำได้อีกต่อไปไม่มีใครปฏิเสธว่าตู้เย็นคือผู้ที่แกร่งที่สุดในปัตตภีของวงการวอลเลย์บอลเอเชียคนหนึ่งแต่เรานะครับต้องการสยบเขาต้องทำงานหนักต่อและที่ผลงานเรายอดเยี่ยมนะครับเอาชนะอินโดเช่นกันสามต่อศูนย์ก็เรียกว่าต้องเสริมจุดบุกบกพร่องหลายอย่างก่อนการเจอเวียดนามที่เป็นเกมสำคัญแต่สิ่งสำคัญคือเราได้ใช้ทีมสำรองนะฮะสู้จนสุดทางนะฮะกับอินโดนีเซียแล้วชนะไป สามศูนย์ เป็นมิติที่ดีมากๆหนึ่งในคนที่ทำผลงานได้ดีนะครับคือพี่ดาวกติกาแก้วพินครับพี่ดาวเป็นคนที่ไม่ได้สูงใหญ่วันนี้ถ้าเทียบกับมิกาวตีนี่คนละโยชน์เป็นคนที่ไม่ได้มีกล้ามบึกบึนดังชายฉกรรจ์แต่พี่ดาวก็ทำแต้มได้ไม่แตกต่างกันเวลาที่เจอกับทีมระดับรองในอาเซียนนะฮะพี่ดาวบอกว่าทีมเล่นเล่นได้ลื่นไหลในเกมกับอินโดในสองเซตแรกเพราะการสื่อสารที่ดีแต่เซตสุดท้ายยังมีข้อบกพร่องเรื่องการเห็นอาการล้าจึงทำให้เกมออกมาสูสีมากพร้อมกับเธอถ่อมตัวนะฮะในฟอร์มของเธอเธอบอกว่าคิดว่าตัวเธอเองยังอยู่ในมาตรฐานระดับกลางนะขาดขาดเกินเกินมีบางจุดที่ต้องพยายามแก้ไข พยายามรวบรวมความสามารถของตัวเองให้ออกมาดีกว่านี้เพราะคิดว่าตัวเองยังมีจุดบกพร่องพอสมควรถ้าหนูยังได้เป็นตัวเลือกอีกครั้งจะพยายามทำให้ได้มาตรฐานและทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมนี่นี่คือตัวอย่างของผู้ที่ไม่หยิ่งทะนงในตนเองนะสู้แล้วปรับสไตล์การเล่นเสมอมาคนที่ไม่สูงใหญ่แต่กระโดดเทคตัวขึ้นสูงเนี่ยไม่ธรรมดาครับตีเหนือบล็อกคือในอาเซียนขอให้เธอได้จัดการเถอะเธอมีประสบการณ์มาแล้วมากมายในระดับโลกหรือเอเชียเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับว่าเธอจะพิสูจน์ตัวเองได้หรือเปล่าเพียงแต่ว่าระดับอาเซียนพี่ดาวกินเรียบเกมวันนี้อีกที่จะเจอปินนะฮะก็เชื่อว่าพี่ดาวน่าจะทำได้ดีอีกครั้งจากความมั่นอกมั่นใจนี้ส่วนเจอเหยียนก็คิดว่าทีมชาติไทยวันนั้นน่าจะระดมเอาชุดหลักลงแน่นอนซึ่งยังเหลือคนที่ไม่ได้ลงนะฮะอย่างชัชชุออนพิมพิชยาโกกรำที่เป็นประเด็นอยู่รวมไปถึงเพียวอัชราพรคงยศนะฮะเก็บไว้ฮีดมันเต็มที่เพราะเหยียนยังยิงพยองพองขนนะฮะไม่ใช่แค่ชุดใหญ่ฮะตอนนี้ชุดเล็กครับพยองกลางพูดเยินยอกันใหญ่ชุดเล็กยูยี่สิบเอ็ดนะฮะของเราผลงานก็ตามมาตรฐานนะก็คือแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์สาม นะฮะ ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ไม่ได้มาวิเคราะห์คือดูไม่เต็มเกมนะฮะทำคลิปชุดใหญ่เสร็จมันแข่งคาบเกี่ยวกันทำคลิปชุดใหญ่เสร็จก็ปาเข้าไปเซตที่สองแล้วเวลาแอดดูต้องจับรายละเอียดจริงๆแต่พอจะเห็นคร่าวๆว่า ยู ยี่สิบเอ็ด ประสบปัญหาอะไรนะฮะความเร็วและความแม่นยำและการอ่านเกมยังเป็นรองนะฮะทางด้านญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่ว่าจะกีฬาอะไรเป็นระบบระเบียบอยู่แล้วนะครับวินัยมาก่อนความพร้อมการประสานเขาจะทำได้ดีกว่าเรามากเขาเรียกว่าความเสถียรเอออย่างน้องเฟิร์นอย่างเงี้ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่ในการปรับตัวนะฮะแล้วก็เรื่องของการกำศึกหนักถ้ามาเสริมมิติตรงนี้ได้ทีมก็จะดูดีขึ้นนะครับสำหรับน้องเฟิร์นวริศราสิทธาเลิศผู้เล่นที่ถูกส่งไปจาก วี เอ็น แอล เลยนะในรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด แต่คนที่ผลงานยอดเยี่ยมอีกหนึ่งท่านนะฮะก็คือการจนาดูแข็งแรงดีบุกได้บล็อกได้แต่ทั้งทีมแค่ไม่เสถียรเท่ากับญี่ปุ่นเท่านั้นเองพ่ายแพ้ไปแต่ไม่เป็นไรวันนี้วัดกันต่อกับบราซิลแข่งเวลาเดียวกันกับรุ่นพี่อีกโอ้ my god พอแข่งแข่งกองกันแต่ถึงกระนั้นนะถึงแม้ว่าฟอร์มนะฮะโดยรวมเราจะบอกว่าน้องเฟิร์นยังไม่ top สุดๆเลยก็ตามแต่น้องเฟิร์นก็ทำคะแนนเยอะนะฮะที่สุดนะไปที่สิบสามคะแนนถ้าไปไล่อย่างแคบหมูทิพย์สุดาณัฐริกาเนี่ยได้คนละ สี่ห้า คะแนนเท่านั้นนี่แหละคือต้อง top กันทั้งทีมจริงๆฉะนั้นเจอบราซิลขอให้ top แล้วก็ทำคะแนนได้เยอะๆหน่อยสำหรับแต่ละคนแต่ละท่านนะฮะแต่สำหรับคนที่ร้อนแรงของเหยียนเนี่ยนะครับก็คือตู้แช่นะน้องที่หงรุ่นน้องของตู้เย็นครับที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้พาทีมเวียดนามนี่เก็บสองนัดหกแต้มเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยการชนะอินโด สามศูนย์ ในเกมแรกเกมสองชนะแม้กระทั่งเซอร์เบียฮะ สามหนึ่ง ด้วยซ้ำเพราะพลังการตบต้องยอมรับจริงๆว่าดังที่หง top นะฮะทำคะแนนสูงสุดในทีมคนนี้โดดสูงครับตัวเล็กนะเล็กกว่าพี่ดาวแต่กระโดดสูงจัดด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งนะฮะกล้ามขา กล้ามแขนรู้เลยฮะต้องอาศัยการเล่นกล้ามฝึกกล้ามเนื้อนะฮะซึ่งแตกต่างจากผู้หญิงธรรมดาเป็นอาวุธที่อันตรายในอนาคตของเวียดนามเหมือนกันถ้าเกิดว่าผนึกกำลังกันเรียกว่าเขาดันผู้เล่นแบบนี้เข้ามาทดแทนอยู่แล้วนะแต่เสียงของดังที่หงถ้าใครได้ฟังแล้วคุณจะอึ้งครับว่าเสียงผู้ชายแน่นอนต่อให้เป็นผู้หญิงก็ตามแต่นั่นคือเสียงผู้ชายและลูกกระเดือกแกคือชัดแกไปตบนี่เอาชนะเซอร์เบียนี่เขาโจษจันกันทั่วล่านะฮะทั่วโลกประนามครับแม้ว่าเวียดนามจะเข้ารอบไปแล้วในเพจของ เอฟ ไอ บี บี ครับไปมีคนทวงความยุติธรรมเยอะเลยฮะนี่ฮะเวียดนามผู้ชายในทีมหญิงมันยุติธรรมเหรอไร้สาระทัวร์นาเมนต์ตาบอดนี่ฮะความคิดเห็นต่อมาครับ เอฟ ไอ บี บี คุณเปลี่ยนกฎใหม่เหรอนี่ฮะเหงียนก็เลยตอบกลับหากมีข้อติชมประการใดสามารถติดต่อ เอฟ ไอ บี บี ได้คนไทยกับคนอินโดมีเย้ยมีเย้ยแต่มันไม่ได้มีแค่ไทยอินโดที่พูดครับนี่ฮะทำไมถึงมีเด็กผู้ชายอยู่ในทีมเวียดนามความคิดเห็นต่อมาครับฉันคิดว่าทีมวอลเลย์บอลเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด หมายเลขหนึ่งหมายเลขสิบสอง ยี่สิบเอ็ดดูเหมือนผู้ชายผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงความคิดเห็นต่อมาครับเวียดนามใช้ผู้ชายในทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่และ ยู ยี่สิบเอ็ด เหมือนกับที่อินโดเคยใช้แมงกันแนงในอดีตทีมอาเซียนออกมาประท้วงเรื่องเพศของเขาได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้ชายจริงๆแค่ดูจากการมีท่าทางการเคลื่อนไหวและฟอร์มการเล่นของผู้เล่นเวียดนามแล้วพอจะเดาได้ว่าพวกเขาเป็นผู้ชายผมเคยเห็นนักวอลเลย์บอลหญิงตัดผมทรงผู้ชายนะไม่ว่าจะเป็นวากัสการากูตแต่พวกเธอก็ดูเหมือนผู้หญิงแต่เวียดนามกลับไม่ใช่พวกเขามีความคล่องแคล่วราวกับผู้ชายความคิดเห็นต่อมาครับหมายเลขสิบสองชัดเจนว่าเป็นเพศชายแถมไม่มีการตรวจสอบเพศเหรอความคิดเห็นต่อมาครับโนเซ่บอกว่าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามกระตือรือร้นที่จะส่งออกนักกีฬาชายลงสนามน่าตกใจจริงฉันหวังว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลจะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้เคารพกีฬานี้ด้วยความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าเวียดนามมีนักกีฬาชายสามคนแต่น่าทึ่งที่สุดคือหมายเลขสิบสองที่สูงเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรแต่การกระโดดและการตบนั้นน่าทึ่งมากทำให้ฉันนึกถึงแมงกะแนงแม้แต่การตบของเขายังยากกว่าแมงกะแนงมากความคิดเห็นต่อมาครับเรื่องนี้มันยังไงกันนะเมื่อมีผู้ชายลงสนามมันต่างกันมากบ้าไปแล้วเวียดนามมีผู้เล่นชายเยอะมากแต่ใช่แล้วสมาคมเอเชียแย่มากไม่มีการร้องเรียนให้ตรวจ ดี เอ็น เอ เลยสำหรับนักเตะเจริโน่บอกว่าโอ้พระเจ้าเวียดนามมีสองหนุ่มในทีมของคุณนะเนี่ย เอฟ ไอ บี ช่วยทำอะไรสักอย่างเอาผู้ชายออกจากทีมหญิงโดยเฉพาะเวียดนามมันไม่ยุติธรรมกับทีมอื่นไม่ควรเพิกเฉยต่อปัญหานี้ถ้าผู้เล่นจริงใจและโปร่งใสพวกเขาต้องให้ความร่วมมือกับการพิสูจน์เพศอย่าอ่อนแอเกินไป เอฟ ไอ บี บี นะฮะนี่ครับเป็นประเด็นเดือดครับถามใหญ่ฮะหมายเลขสิบสองเป็นชายใช่ไหมฮะเล่นโหดเกินครับคือถ้าเป็นผู้หญิงนี่จะต้องฝึกขนาดไหนในวัยแค่นี้ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยทำไมถึงได้แข็งแรงแข็งแกร่งอย่างนั้นแสดงว่าเวียดนามมีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดีนะสิเออนี่คือคำถามนะฮะนี่คือตู้แช่แล้วเขาส่งชื่อไปชิงแชมป์โลกแล้วเรียบร้อยเพียงแต่ว่าตอนนี้มาช่วย ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะเอาก็ให้เวียดนามพังงาดไปส่วนไทยของเราขอเอาชนะสักเกมสองเกมน่าจะทะลุเข้ารอบได้เพราะเอาตั้งสี่ทีมนะฮะเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยของเรากันต่อไปวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนกับจันทันทีวีไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า